ฝนตกค่ะ เดี๋ยวเราไปหลบร่มกันก่อนนะคะอ้าวคุณครูสวัสดีนะคะ
ไปไหนคะ
จะพาน้องไปนั่งที่ศาลาหลบร่มตอนนี้ฝนตกหนักเลยค่ะ
เสียงแรงมากเลยเนาะงั้นคุณนุ่นไปก่อนนะคะ
ครูพึ่งจะไปไหนคะ
ไปโรงเรียนค่ะ
ฝนตกนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ
เช่นกันค่ะคุณครูแนน
เดี๋ยวเราเจอกันที่โรงเรียนนะคะ
ได้เลยค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย เดี๋ยวเราไปนั่งหลบร่มกันก่อนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะ หลังจากเมื่อกี้นะคะที่เราวิ่งหลบฝนกันมาแล้วนะคะ คุณแนนกับคุณครูนุ่นก็มานั่งพักที่ศาลาแล้ว ในวันนี้เราก็มาพบกันในสัปดาห์ที่
6 ค่ะ
6 ในหน่วยที่มีชื่อว่า สายฝนรุ้งงามค่ะ ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสายฝนรุ้งงาม วันนี้คุณครูนุ่น มีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเด็กๆมาฟังเพลงที่คุณครูนุ่นเตรียมมาเลยค่ะ ไปกันเลย
วันนี้นะคะคุณครูนุ่นนะคะก็มีเพลงนะคะมาให้เด็กๆทางบ้านนะคะได้ร่วมกันร้องด้วยนะคะเพลงของคุณครูนุ่นนะคะมีชื่อว่าฉันคือเมฆค่ะเดี๋ยวคุณครูนะคะจะร้องให้เด็กๆฟังก่อนหนึ่งรอบนะคะ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอน้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นฉันเย็นฉันจึงเข้ามารวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์คือเมฆเด็กๆเด็กๆก็ได้ร้องเพลงฉันคือเมฆไปแล้วนะคะเด็กๆคิดว่าวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันเรื่องอะไรคะเด็กๆเดี๋ยวเรานะคะไปพบกับคุณครูแนนเลยค่ะ
หลังจากที่เราฟังเพลงจากคุณครูนุ่นไปนะคะ ก็มาพบกับคุณครูแนน วันนี้คุณครูแนนก็จะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับวัฏจักรการเกิดฝน เด็กๆเคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมฝนจึงตก แล้วทำไม น้ำจึงอยู่บนท้องฟ้าได้ วันนี้คุณครูแนนจะมาเล่าให้เด็กๆฟังนะคะว่าทำไมฝนจึงตกลงมานะคะ วัฏจักรการเกิดฝนนะคะ เกิดจากดวงอาทิตย์ที่มีความร้อนแผ่แสงลงมาสู่พื้นดิน แล้วก็สู่แม่น้ำ เมื่อแสงอาทิตย์ไปเจอกับแม่น้ำลำธารหรือทะเลท้องทะเลนะคะ น้ำที่อยู่ในนั้นก็จะระเหยขึ้นไปกลายเป็นไอน้ำ เมื่อไอน้ำระเหยขึ้นไปสู่ท้องฟ้าแล้ว ก็จะไปรวมตัวกันกลายเป็นก้อนเมฆก้อนเล็กๆเล็กๆเล็กๆๆอยู่บนฟากฟ้า เมื่อก้อนเมฆก้อนเล็กๆสีขาวๆที่เด็กๆมองเห็นอยู่บนท้องฟ้า รวมตัวกันจากก้อนเมฆสีขาวๆน่ะก็จะกลายเป็นก้อนเมฆสีอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะกลายเป็นก้อนเมฆสีดำ ในก้อนเมฆนะคะก็มีไอน้ำรวมตัวจับตัวกันอยู่ เมื่อก้อนเมฆสีดำหนักขึ้นเรื่อยๆมีไอน้ำมากขึ้นเรื่อยๆก็จะตกลงมา กลายเป็นฝนลงมาสู่พื้นดินของเราเหมือนเดิมนั่นเองค่ะ ฝนก็จะวนเวียนกันอย่างนี้แหละค่ะเขาเรียกว่าวัฏจักรการเกิดฝนนั่นเอง ค่ะแล้ววันนี้คุณครูแนนก็มีเพลงเกี่ยวกับวัฏจักรการเกิดฝนมาฝากเด็กๆด้วยละค่ะเด็กๆพร้อมจะฟังเพลงของคุณครูแนนหรือยังคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวคุณครูแนนจะร้องให้ฟังนะคะ เมื่อน้ำละเหยเป็นไอ ร่องรอยขึ้นไปสู่ท้องนภา กระทบความเย็นบนฟ้าเป็นละอองน้ำมากวบแน่นเร็วไว กลายเป็นเมฆน้อยจำมั่มค่อยๆอวนดำรอยต่ำลงไป กลั่นตัวเป็นหยดน้ำใสเป็นฝนชื่นใจตกสู่โลกา เพลงวัฏจักรของฝนคุณครูแนนก็จบลงไปแล้วนะคะเดี๋ยวเด็กๆกลับไปฟังกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เดี๋ยวเปิดเทอมมาร้องให้คุณครูแนนกับคุณครูนุ่นฟังนะคะค่ะเด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฏจักรการเกิดฝนไปแล้วนะคะคุณครูนุ่นก็มีเพลงมาฝากเด็กๆแล้วคุณครูแนนก็สอนเกี่ยวกับวัฏจักรการเกิดฝนไปแล้วนะคะ ฝนหยุดพอดีเลยค่ะคุณครูนุ่นงั้นเดี๋ยวเราไปโรงเรียนกันดีกว่าและเดี๋ยวเรามาเจอกันในวันพรุ่งนี้นะคะมาเจอกับคุณครูอะไรคะ
คุณครูเมย์และคุณครูพลอยค่ะ
เดี๋ยวเรามาเจอกันกับคุณครูเมย์และคุณครูพลอยในวันพรุ่งนี้นะคะคุณครูแนนกับคุณครูนุ่นลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย